ใช่นี้ใช้ได้
มาแอบดู มาแอบดูช่าง เล็กนะครับ คนนี้ เมื่อก่อน ของยามาฮ่านะครับ อันดับสามของภาคใต้นะครับไปแข่งขัน นะครับ เอานั่นชมได้ยัง ครับ เคลือบแลกเกอร์ ทู เค นะครับ ตัวนี้เป็น ลงสีจริงนะครับ วาย หนึ่งแดง วาย หนึ่งครับ ยามาฮ่าครับ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ safety เลยนะครับลงก็ลงก็พัดแรง สีกาสีกานะครับสีกา ไม่ใช่สีกาที่ว่าแปลแปลว่าผู้หญิงนะครับ พ่นสี
รอบแรกไม่ต้องรีบ
รอบแรกเคลือบนิดหนึ่งก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยลงอีกเดี๋ยวค่อยลงอีกรอบนึงครับ วาย หนึ่งยามาฮ่านะครับนี่ตอนนี้ แดงเขาเรียกแดงไงนะ ลืมอีกนะ
แดงแก้วครับ
แดงแก้วนะครับ ก็ใช้สีกาพ่นนะครับ ถ้าสีกระป๋องมันจะเปลืองนะครับมันจะเปลืองแล้วก็แพงด้วย ครับ ทู เค เคลือบ ทู เค นะครับ แลกเกอร์ ทู เค ก็ กลางแดดครับเดี๋ยวก็แห้งครับ
แป๊บเดียว
อืมมาเร็ว ต้อง ถ้าทำสีจริงๆมันต้องอยู่ในห้องอบนะ แล้วก็มีแสงเหมือนกับของโรงงานอันนี้เราทำแบบ แบบ ข้างนอก บ้านๆไม่มีปัญญาทำห้องอบ ห้องอบเป็นล้าน
ห้าปีพ้นครั้ง
ห้าปีพ่นที นั่นก็เลยต้องประมาณนี้นะครับก็ได้สีประมาณนี้ตอนนี้เคลือบครั้งครั้งแรกนะครับ สำคัญก็ คือเอ่อปั๊มลมนะครับปั๊มลม พ่นสีนะครับแพงสุดคือปั๊มลม นะครับก็ ปั๊มปั๊มลมใครมีปั๊มลมก็ของผม เอ่อปั๊มลมสองตัวไว้ที่โกดังตอนนี้หายหมดแล้วครับเพื่อนเล่นหมดแล้วนะครับ ผมทำ เอ ที เอ็ม มาก่อนนะครับ ก็เลยพอรู้เรื่องสีพวกตระกูลสี ทู เค หรือว่าสีที่ทำอยู่ นะครับก็ สีที่ดีที่สุดก็คือสำหรับ ที่เราใช้อยู่ ก็คือสีที่เขาผสมที่ ตามร้านนะครับโอเคที่สุดนะครับ ที่สีรถยนต์ดีที่สุดนะครับตอนนี้นะครับ ถ้าไปซื้อตามพวกแมคโครโฮมโปรไม่โอเคนะครับ ตามประสบการณ์นะครับ ตามประสบการณ์นะครับ ผมเคยทำสีของตู้เอทีเอ็ม ไทยพาณิชย์เป็นม่วง ม่วง ม่วงออกม่วงแสดม่วงแสดๆนะครับ เขาเรียกม่วงอะไรนะไทยพาณิชย์ผมจำไม่ได้นะครับ ม่วงเศษ ม่วงอะไรสักอย่าง จำจำไม่ได้แล้วหลายปีแล้วเคยทำนะครับก็ประมาณนี้ครับตรงตอนนี้ลงเลกเกอร์ครั้งแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีก อีกประมาณคอยสักประมาณสิบห้านาที เดี๋ยวลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ติ๊กเกอร์ นะครับ ตัดติ๊กเกอร์แล้วก็แปะติ๊กเกอร์ก่อน แล้วก็ค่อย ค่อยพ่นนะครับพ่นเลกเกอร์ทับ ตอนแรกลง ลงรองพื้น หนึ่งครั้งสองครั้งนะครับ ลงสีจริงหนึ่งครั้งสองครั้ง แล้วก็มาลงเลกเกอร์อีกสองครั้งถูกถูกไหม มานั้นนะ ครับผมนะครับ แล้วก็คนพ่นก็ใส่เสื้อสีแดงเหมือนกันครับ ไม่รู้เอาเคล็ดหรือเปล่านะครับ โอเคออกแล้ว พอดีเมื่อกี้มันมีเศษ ขยะปลิวมาติด เพราะว่าเรา
คนหลังอยู่
เอ่อไม่ได้มาตรฐาน นะครับ ไม่ได้ทำห้องอบนะครับ ก็เดี๋ยว อีกรอบนึง นะครับ
จะคนหลัง จะคนล่างยังไงเนี่ย
ต้องจับอ่ะ ต้องช่วยจับไหม
ไม่ต้องเลยครับแบบนี้เลย คนหลังนี่คือ
อ๋อพ่นล่างด้านในนะครับ ด้านใน พ่นด้านในนะพ่นด้านใน
โอ้มันรุดแล้ว
ต้องแขวน ตัวนี้ถังของ Yamaha อาร์ เอ็กซ์ เอส นะครับ อาร์ เอ็กซ์ เอส ลงสีรอบสอง กลิ่นหอมดีมากครับ หอมสุดๆนะครับกับ ช่างเล็กนะครับ ช่างเล็ก ถ้างาน ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ช่างเล็กผ่านนะครับ สุราษฎร์นะครับ ติดอันดับ ตอนนี้นะครับ แต่แต่ไม่ไม่ทำรถแข่งนะครับกลัวเด็กวัยรุ่นมันจะ พาไปล้มนะครับ ซ่อมรถ standard อย่างเดียว สวยครับสวยดูครับ รอบสองแล้วมันจะสวยเลยครับ ภาวนาอย่าให้เศษ ไอ้ฝุ่นเข้ามาติดอย่างเดียว <laughs> เราไม่มีห้องอบใช่ไหม ถ้ามาติดพลาดเลย เมื่อกับมวยเทพื้นนี่นะ แป๊บเดียวสักห้านาที ถ้าไม่มีก็ผ่านเลย แวววับนะครับ รอบสองนะครับ นะครับ สีจะสะท้อนสวยนะครับ สีแดง นะครับเป็นเกล็ด แต่แต่รูไซไหมไม่ไม่รูไซนะเป็นแก้ว
แก้ว ไม่เป็นเหมือนแก้ว
เขาเรียกว่าเป็นเกล็ดแก้วนะครับไม่ใช่เกล็ดรูไซให้เพื่อนสังเกตดูเม็ดด้านในครับ ถ้ารูไซมันจะสะท้อนแสงอีกแบบมันจะแวววับนะ อันนี้เป็นเกล็ดแก้วเกล็ดแก้วนะครับ ก็สีพวกนี้ ยุคเมื่อก่อนเป็นสีที่เขานิยมใช้นะครับ
อยู่ตรงรุ่น
อ่าสีตรงรุ่นของยามาฮ่านะครับ คือสวยมากๆสวยสีนี้คือจะมีน้อยนะครับเมื่อก่อน นะครับสีที่แบบ ใช้ใช้น้อยนะครับเป็นสี สวยงามนะครับ คลาสสิกด้วยนะครับสีสีแดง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 แก้วประมาณนี้ ก็ใครสนใจจะทำนะครับ ทำเองนะครับไม่ต้องติดต่อมานะครับ <laughs> เพราะว่า เราไม่ได้รับทำนะครับ แค่ มาถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูอย่างเดียวนะครับ นะครับของผมถังลมสองถัง ผมตั้งไว้ที่โกดังเคยโจ้หลักมาแหละ ผมมีรองตั้ง นะครับผมมีประสบการณ์เรื่องทำสีอยู่แปดปีนะครับทำสี ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับไทยพาณิชย์นะครับ ก็เลยพอรู้ การ ทำสีพื้นนะครับลงสี ก็ต้องให้ตรงเบอร์นะครับตรงเบอร์สีมันจะไม่ขึ้นนะครับ ลองตั้งแต่ลองพื้นมาเลยครับตั้งแต่ขัดเลยครับนะครับสำคัญนะครับ พื้นสำคัญนะครับการพ่นไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ พื้นแล้วก็สีเราลองพื้นเราจะใช้สีอะไรนะครับ แล้วก็สีจริงแล้วก็ที่มาของสีนะครับต้อง ถ้าเป็นสีที่ดีที่สุดแล้วก็พ่นง่ายเต็มไวนะครับ ก็คือสีที่เขาผสมตาม ตามร้านผสมสีนะครับ สีวันนั้นจะดีดีดีที่สุดแล้วนะครับที่นายช่างเคยเจอนะครับ ส่วนสีที่ขายตามโฮมโปรไม่ผ่าน สีเบอร์ไม่ผ่านเคยลองแล้วครับ นะครับสีพวกนี้มันจะเต็มไวนะครับมัน ที่ตามร้านรถยนต์นะครับ สีเขาเรียกว่าเนื้อสีมันเยอะนะครับน้ำน้อยเวลาพ่นแล้วมันจะเต็มไวนะครับ มันจะมันจะประหยัดเวลานะครับ แต่ถ้าเหมือนตระกูลสี ที โอ เอ สีวันนี้นิปปอนนี่ขายตามโฮมโปรนะครับเป็นน้ำเยอะ เอ่อเนื้อสีน้อยนะครับพ่นกว่าจะเต็ม นะครับนานนะครับ ก็วันนี้จบกับ เอ่อพี่เล็กนะครับพี่เล็ก ลงอีกรอบเหรอ สามรอบนะครับแลกเกอร์ชุดนี้สามรอบ
มันถึงรอบนี้ก็ช่วยเลยนะ
แต่ก็รอบนี้ก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวก็พอ เอ่ออาจารย์เล็ก พ่นเสร็จเดี๋ยว ก็จบการ present นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เล็กจะตกใจนะครับเราเข้าใกล้เกินไม่ได้ครับ ต้องมีมีสมาธินะครับ เนี่ยอาจารย์เล็กจัดจัดอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องย้อยนะครับ ถ้าเราเน้นใกล้เกินมันจะย้อยนะครับต้องต้องดูเม็ดสีด้านในเวลามันเต็มนะครับ ต้องหัดดูนะครับ นะครับ ถ้าย้อยก็เสียของเลยนะครับนะครับ ต้อง ต้องหัดดูเวลามันเต็มนะครับเวลามันเต็มแล้วเรา พอก่อนแค่นี้นะครับแต่เรา อัดเข้าไปเยอะมันจะย้อยนะครับ ก็วันนี้นะครับ
ไว้
โอเคก็จบแค่นี้นะวันนี้มาจบกับ ถังมอเตอร์ไซค์คลาสสิก ยามาฮ่าอะไรนะ
อาร์ เอ็กซ์
อาร์ เอ็กซ์ เอส นะครับวันนี้นะครับ นะครับ จบกับถังมอเตอร์ไซค์คลาสสิก ยามาฮ่า อาร์ เอ็กซ์ เอส นะครับสวยงามนะครับรอบสาม รอบสามรอบสาม รอบสามนะครับ ยามาฮ่า อาร์ เอ็กซ์ เอส นะครับ โอเค ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับช่องนายช่างนะครับก็งานช่าง ผมจะลงไปเรื่อยๆนะครับ พอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ได้เข้ามารับชมแล้วก็ เป็นเทคนิคนะครับในการทำงานนะครับ แล้วก็บุคคลทั่วไปที่สนใจงานช่างนะครับ เข้ามาก็ได้ นำไปปรับใช้นะครับ ก็ ดูพอเป็นเทคนิคนะครับแนวทางนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ